สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักพี่ใจจะมาสรุปหุ้นลาวสตาร์เมื่อวานเนาะพี่น้องจ๋าเราไปดูกันเลยพี่ใจให้เด่นที่สามและหกผลที่ออกหนึ่งแปดแปดสามหกนะคะพี่น้อง สามหกมาคู่เลย ใครรูดได้เด้งเลยนะแล้วก็ตัวเจาะ ตัวเจาะ สีแดงให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า นะสามหกหกสามทั้งตัวกลับตัวตรงเลยนะคะสามหกหกสามนะคะพี่น้องก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วก็ถ้าใครรูดก็จะได้สองเด้งแล้วถ้าใครเจาะก็ยิ่งได้เยอะนะคะพี่น้องจ๋า เนาะก็ยินดีกับพี่น้องที่ตัวเลขพี่ใจลงไปให้แล้วก็ เข้าทั้งคู่เนาะหลังจากที่เมื่อวานหลุดไปนะอันนี้หลุดไปเนาะ หลุดพอหลุดวันนึงแล้วมาเด้งเลยพี่น้องจ๋านะ ก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องอ่า ที่ได้ค่ากับข้าวเนาะเดี๋ยวใจขยับกล้องใหม่นิดนึง อ่านะคะพี่น้องจ๋าก็ เราก็จะไปต่อกันเลยของ วันที่ยี่สิบหกเนาะวันที่ยี่สิบหกนะคะก่อนไปรับชมก็ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็พี่ใจยังได้ตัวเดิมเนาะพี่ใจได้เด่นตัวเดิมนะคะพี่น้องจ๋ามาแล้วมาอีกนะแล้วแต่ว่าเขาจะไปจับคู่ตัวไหนเนาะ อ่าเอาที่ตัวพี่ใจชอบแล้วกันนะแอดชอบนะคะ ตัวที่แอดชอบนะวันนี้นะ อ่ะ สมุดสรุปเราชอบทุกตัว พี่น้อง อ่าไม่แน่นะสามหกหกสามอาจจะมา ก็ได้นะใครจะไปรู้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะพี่น้องจ๋า เนาะแล้วก็ตัวตัวกันนะตัวกันเลขลูกเขยพี่ใจจะเรียกลูกเขย เลขลูกเขยนะพี่นะเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเด้อ นะคะ ส่วนอันนี้พี่ใจไม่มีหกแปดอ่าหกสามต้องเป็นหกแปดด้วย อ่าหกสามต้องเอาหกแปดไปด้วยนะ พี่น้องจ๋า ก็ อ่าจะชอบที่ หกเจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ด อ่าหกศูนย์เนาะ นะคะพี่น้อง พี่น้องชอบตัวไหนก็หยิบจับเอาได้นะไม่ต้องไปเชื่อพี่ใจหมดนะคะสำหรับสามตัวพี่ใจก็วางไว้ให้ แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้แตกสามตัวนะแต่ก็ ขอให้มันเข้ามานะพี่น้องขอให้ตัวเด่นตัวเจาะเข้าทุกวันก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ใจเพื่อจะ สรรหาตัวเลขวันไหนที่เลขไม่เข้าพี่ใจก็ไม่สบายใจเนาะกลัวพี่น้องเสียเงินอยากให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวไปเสียเงินซ้ำ พี่น้องเอ้ยกับ คิดหนักนะพยายามคัดสรรตัวที่ว่าเออมันน่าจะนะคะมันน่าจะมาอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะพี่น้องจ๋า อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและขอให้ทุกท่านโชคดีอีกหนึ่งวันวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่น้องอย่าลืมไปชมเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ